สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับร้านโชห่วยนะคะ แล้วเราไปดูกัน
ก็แนวคิด ที่จะเปิดร้านนะครับก็ เรา ชอบนะครับในการดื่มเหล้านะครับสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะครับเป็นสไตล์ของ ร้านโชห่วยแห่งนี้นะครับแล้วก็มีแนวคิดที่อยากที่จะเปิดร้านเป็นของตัวเองนะครับเพื่อไว้ พบปะเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็ให้วัยรุ่นในย่านพระประแดงนะครับได้มานั่งดื่มกันครับ จุดเด่นของร้านนะครับก็น่าจะเป็นสไตล์การแต่งร้านนะครับที่ในย่านพระประแดงนะครับไม่มีร้านไหนแต่งร้านแบบนี้นะครับก็คืออาจจะเป็น แนวย้อนยุคนะครับเป็นเก่าๆนะครับบรรยากาศ เหมือนอยู่บ้านนะครับเหมือนกินอยู่บ้านครับ ทำไมต้องร้านโชห่วยนะครับคือก็บรรยากาศร้านนะครับก็จะเป็นแบบ ร้านขนมนะครับมีขนมแขวนนะครับมีเหล้ามีเบียร์ นะครับไว้รับรองลูกลูกค้านะครับ วัยรุ่นทั้งหลายก็เข้ามาก็จะสัมผัสได้นะครับว่า ชื่อร้านโชห่วย น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วครับ
ก็รู้สึกประทับใจนะครับ คือพอได้ไปสัมผัสที่ร้านนะครับ บรรยากาศเป็นกันเองนะครับ แล้วก็อาหารเครื่องดื่มก็ไม่แพงนะครับ คือผมก็จะพานักเตะ ที่เหนื่อยจากการซ้อมนะครับ ไปหาเวลาว่างนะครับ ไปนั่ง พบปะนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันที่ร้านโชห่วยนะครับ ก็ บรรยากาศดีครับ สวัสดีครับ ผมบัวขาวปอประมุขนะครับ ก็ที่ ร้านโชห่วยนะครับ ผมก็ หาเวลาว่างนะครับ หลังจากการฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับ ผมก็จะอาศัยไปนั่งอยู่ที่ร้านโชห่วยนะครับ ก็บรรยากาศ เป็นกันเองนะครับ แล้วก็ นั่งดื่มสบายๆนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีครับ ไปพบกัน นี่ครับ ขับตรงมานะครับจากสามแยกพระประแดงนะครับแล้วก็ไม่ต้องยูเทิร์นนะครับตรงไปนะครับตรงไปก็จะเจอกับป้าย ร้านโชห่วยนะครับคือเส้นทางนะครับ ไปไม่ยากครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรถผมไปเลยครับ
ให้ผมพาไปเลี้ยงข้าวสักมื้อนะครับที่ร้านโชห่วยนะครับเดี๋ยวผมเป็นเจ้ามือเองนะครับ เอ่อต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พี่น้องวัยรุ่น ที่อยู่ในย่านพระประแดงหรือละแวกใกล้เคียงนี้นะครับก็ลองเข้ามาสัมผัสที่ร้านโชห่วยนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับแล้วก็ดนตรีเพราะ อาหารอร่อยนะครับก็ ฝากด้วยครับมาไม่ยากครับ อยู่ปากซอยสี่สิบเอ็ดครับ